คันมึงบ่มาก็ได้อ้ายก็บ่หามมึงดอกล่ะเอากันมึงสิเมื่อนั่นมึงกับย่างเข้าไปในครัวนั่นน่ะเห็นว่าไปตัดเอาเนื้อหมูไปเอาขนมเส้นไปปั่นลูกผัวมึงกิน
มึงอย่าของกูไปนะมึงอย่าของกูไปแท้ๆ
โอ้ยแม่อ่อนเพิ่นตื่นน่ะนะอีห่ามึง
โอ้ ย เขียนของมึงกับว่าจะว่าสิพี่ย้อนดอกพันว่าจะเอาไปซ้ำ
โอ้ย จะแม่นโพดแม่นโพดเอากันมันบ่ให้ก็บ่ต้องไปเอาของมันดอกล่ะเอ้ยไปไปไปเมื่อสะก่อนไปล่าไป บ่แล้วเป็นจักเทื่อดอกมื้อนี้ก็ได้ คุณโยมเอ้ยเป็นปางวุ่นบุญแจกเข้าหามันดาเอื้อมละอาอยากอายหลายนายดีสะอ่อนโอเสียงคนโซเสียงคนเว้าเก่านินท่าดังสนั่นเรื่องเจ้าภาพขากันงั้นกองบนมนเอเล่คนโซเลซาทั่วแดน ทางว่าบ้านผู้กำลังเขียนเขียนบ่อย่างมาหอดตักบาทผูกอาฆาตมาดน้องบัดงานแล้วสิยองกันพนายายตกมาหอดวางนี้นั่นกาวเบิงทางบัวบานสิจัดการจังใดเนาะกับเรื่องเล่าในวันนั้นฉันผู้บรรยายเรื่องสิเศร้าลงปงนาทีบ้านบอนนี่นิมนต์ท่านอาจารย์มหาวรานันนิมนต์ขน่อย
บัดนี้ นะ เป็นจังใด ละพี่น้องผู้ฟังภาคมีจานบุ ละสอกวีประพันธ์โพดแต่งพญานำมาเว้า นาและในตอนนี้นาเมืองกำลังเศร้า คือกรุงศรีอยุธยาเจอไฟเผาพวกพม่าเขาเหยียบย่ำพวกคนไทยกำลังแตกเป็นละซ้ำกระจัดกระจายเป็นไฟแพร่ถึกหมอนแย่เข้าแยงเมือง นาอันนี้เป็นเล่าเรื่องประวัติเก่าเมืองกรุงศรี นะสอกวีได้นำมาเอ้ยจ้าเพื่อเตือนย้ำนะทวนความจำของพี่น้องของเจ้าไทยให้ตองยินให้ฮักชาติฮักแผ่นดินละสามัคคีผู้ฮักมันละสรรสร้างพัฒนา นา อยากจะเลื่อนก้าวหน้าเขาลือซาดอกป่ากละอย่าเป็นคนทรยศจิตคดในมีใจเดียว มนะยาเห็นขาขอเขียวใช้เดียวกันเด้อน้องพี่ดังนิทานเบียเผาพีตัวอย่างมีบอกจงจงจดจำไว้ให้ก้าวขาน นะตัว ของฉันผู้เอ้ยตานละเอื้อนอ่านนิทานก่อนละก้าวไปตามดอกบทก่อนเพิ่นสร้างสรรค์ประพันธ์ ไว้ นะจังว่าในตอนนี้ จังว่าในตอนนี้นะหันมาจากกำไฟดานทั้งบัวบานตันบอกตืมอดีตละเก่าบอกเคยลืมความอาฆาตเคียดแค้นละ มาเล่าฟังแน่นละยัวสมอง นาละยังคิดเจนอยู่อ่องของอ่องของเมื่อเต้นย้องกับน้องสาว นาตั้งแต่เข้าเมื่อเอาบุญขดว่าละหลายอยากอายพร้อม นะ คอยบ่ ยอมหัวมันเหลวเหนียวบ่ดีน้องสาวสัว คอยเป็นเอื้อยของมันตัว มันยังกล้าเฮ็ดกับคอยปั่นมาหน่อยเกิดมือวาน นะมันมายำย้อนยานกะท่าเบิ้งเป็นอย่าง นะสิไปเหยียบสอนดังจนหอดเงินมันถึงที่ ละสิไปทวงถามเอานี่อีโตการไปตั้นบอกไล่หอดดอกไล่หอดเบียให้มันรู้ฤทธิ์อีบวง นะ สิได้ขึ้นบ่ล่ะแม่ใหญ่ ขอบน้องสาวมันมักสวงพระหามจัวพัดหามเศร้า ละหัวว่าห่างแมงเงา พัดดีมือไปจับตองนะหัวว่าน้องนั้นมีแค่ ยังแต่ เยงแต่แย่เอาตีนจุ่มหัวว่าสนแล้วต้องบุมนะมันยังกล้าปะทะตามนะหัวว่าเสืออยู่ในถ้ำมันยังเลื่อนเบิ่นเข้าไป มันมากลองเล่นกับไฟ จะต้องเจอกับความหอ น นาเล่นกับบอลต้องขั้นแน่เล่นกับหมากตำเย่ จะต้องเก่าจนนั่งเปื่อย หลานไก่อำลานวาลานั้นผู้เป็นเอื้อย สิขอทา ดาดปาลอง นาถ้าเบิ่งเด้อพวกพี่น้องเสือกสายเลือดสายโลหิต นา จานสุพรรณต้องสรุปบ่ยอมเฟื่อน นาจานวารานั้นสิไปเทือนถลกนางทั้งทอนงอกสิไป ซอกแบบเชียคุย อุ้ยลุยบูแบบล้างผ่าน นามาเร็วเอ้ยออกปากตานเอิ้นใส่อีแพงเสียอีโตดี อีสัมมาคันมาเว้ากันให้มันหัว ละเงินของกูอยู่ใส่หน้า เงินของกูอยู่ใส่หน้าหามาเด้ออย่าเสือพวง เดี๋ยวนี้กูมาทวง กูมาทวงตามสัญญาที่ว่าไว้ ละเดวา ละเดวา นาว่าจังได้สันละนาง นาสาทัง นางโย
โอ้ยย่าเอ้ย ตื่นเช้ามาตักบาตรหยาดน้ำ ทอดอัฐาแล้วขนของออกไปวัดไปว่าแล้วโอ้ยจะเป็นเพิ่นว่าเฮ็ดบุญมันสวงจังสี่ตัว ย่า ข้าเจ้าว่ามื้อวานข่อยเมาพะนะยา จากเมาบ่เมาข่อยบ่ฮู้ล่ะเออ เขาว่าด่าแขกด่าคนด่าพี่ด่าน้องด่าเบิด ก็เอาซะสิว่าล่ะคนเมามันบ่ฮู้เรื่องเนาะยาเนาะ ข้าเจ้าบ่เครียดให้ข่อยเด้ ข้าเจ้าว่าข่อยเป็นคนปากเกี้ยงเว้าเป็นเขาฮู้นิสัยข่อยเขาฮู้สันดานอีแพงสี แม่ครัวก็มีตะมูตะพวก ผู้เฒ่าผู้โสมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็มีตะพ่อตะแม่เออก็มีตะหักแกนกันอบตผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาซอยงานจนแล้วม้างเตียงยกเตียงม้างเต็นท์ สวงแม่สวง
แพ
แต่ว่ากับบ่ทันแล้วทันทัวดอกสีเสาไม่แห้งนี่เสร็จสวยเพ้นง่ายจักหน่อยจักเสียดุกอีแม่ไปเข่าถาดโอ้ยสวงเด้สวงสวงสวงเฮ็ดบุญ้แล้วสวง
ง แพงเอ ย แพง
เสียงไผเนาะบาด้นี้
แพงเอ ย
ผู้ใดเนาะมาเอื้อนแพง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 อยู่พวกมาขอข้าวขอน้ำบ่เนาะพวกมาขอข้าวขอน้ำบ่เนาะ
แพงเอ้ย แพงสี
ขันมาขอข้าวขอน้ำล่วงไปบ้านเจริญผลเด้อเพิ่นเป็นบุญเพิ่นเป็นบุญ
วาย จังเดี๋ยวจังมันมาจังสั่นล่ะไม่ไง
ทางนี้เบิดแล้วผู้ใด
มันก็งวกหนามาเบิ่งกูเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่
แต่ยินแต่เสียงไผ่ล่ะนั่น
บัว
บัว
เออ
โอ้ยยายบัวสันบ่
อืมจากกูเป็นเอื้อยอยู่นอกมือเนี่ยนะ
ยาย เอาจังไดจังวางสั่นก็ก็มีเย่ผู้เดียวเย่บัวเย่บัวและเย่บัวคักๆนี่ล่ะเนาะ
อืมจะแบ่งปากเกียง
อันเย่เจ้าก็บ่มาตักบาตรน้ำนอง
โอ้ยบ่มาเด้อ ว่าจะว่าสิมาเฮ็ดบุญกับไผเด้อ
เอากะสั้นเอาจังซี่
เอาจังได
ข่อยสิเอาโดกอีแม่ไปเข่าท่าข่อยจัดไว้สี่สองนี่จะสิออกซอยไหลปันไหนเอามา
เสียใจนะคะวันนี้ไม่ได้มาทำบุญกับใคร
เอาเจ้ามาหยังสัตว์
ตากบาทแล้วมิแต่ไปเงินตาหีบเอามาไว้ว่ายาสิโดนนั้นซา
อันเว้าจังเว้ามาทวงหนี้สันบ่
เอากระทวงหนีตัวมึงนัดกูมือหนีบ่แม่นติ
โอ้ยหนี้สันตีนนี่หยังไว้ว่าฝ่าแลน
จังไหนจังว่าจังสัน
เฮียนบ่ทันได้แปลน เต้นบ่ทันได้มั่งสังหาเว้าเรื่องหนี้สิน
เอากะสร้างเด้อ เต้น ก็เรื่องของมึง อันไหนก็เรื่องของมึงแต่ว่าเรื่องทวงหนี้น่ะเป็นเรื่องของกูกูต้องได้วันนี้
ยาย
อืม
ว่าบ่ปิดบ่บังดอก
เออ
เฮากับพี่น้องกัน
เออ
อันเงินเจ็ดหมื่นยืมมาแม่นบ่
อืม
มันบ่พอข่อยยืมยามาอีกห้าหมื่น
เออ
พี่น้องมาซอยกับพ่อได้อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่พอตักบาทแล้วข่อยก็นับใส่มือขึ้นให้ยาเราขึ้นเมื่อล้านแล้ว
ปาดเถอะ ปาดติโถเงินหยังเป็นปัญญาขึ้นเนาะเอียนี่
เอายาก็คือผู้อื่นยาน่ะเป็นยายาคือผู้อื่นอันเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันให้ย้ำใดก็ได้มันบ่พอ
ปาดติโถ มีบอกว่าเราว่าเจ็ดเจ็ดหมื่น
เอาจังซี่เอี้ยเอาจังซี่
เออ
ฟังความข่อย
ว่าจังได
ตอนนี้ข่อยบ่พอมันบ่มีมันบ่พอตอนนี้
อืม
เจ้าขึ้นเมื่อก่อนเจ็ดแปดมือจะโง่มาใหม่ข่อยสิหาให้ดอกคันบ่มีแท้ๆข่อยสิขายข้าวดอให้เจ้า
ว่าอยู่นี่บ่มี
ตอนนี้บ่มีอีกเจ็ดแปดมือสิหาให้ได้อยู่พี่
เงินสดบ่มี
แมนถ้าบ่มีแท้ๆข่อยสิยืมน้ำร้องปริญญาให้
เอาจังซี่ซะ
คันร้องปริญญาบ่พอข่อยก็สิยืมน้ำคุณพ่อสันทยาให้
เออ
ถ้าบ่พอแท้ๆเพิ่นทอดกฐินมื้ออื่นข่อยสิยืมพระครูให้
ป่าใจโทษมึงเล่าไปหอดเงินส่งมาอีพี่ปอบมึง
โอ้ยมองได้พอได้เอาแม่มันเหมือดนี่ล่ะ
ปาดโถเอาจังสิ
เอาจังได
เงินเจ็ดหมื่นบ่มีเหรอวะตี
บ่มีบ่มี
ว่าเป็นหยัง
เออ
เปียสนดที่ดินเบี้ยเผาผีแม่กูถือกูคล้องไว้ไป
ยายยายมื้อวานข่อยเมาเหล้า
เออ
จักข่อยไปเฮ็ดกุญแจเฮียใส่ใหญ่เอ้ยหากุญแจบ่พอเอาจังที่ข่อยบ่อยากไปงัดไปง้างตู้อีกเจ็ดแปดมื้อข่อยสิหาให้คันเจ้าบ่มาข่อยสินำไปส่งฮอดเฮียนบัดกุดแห่พุ่นเอี้ย
เอ้ยเว้าสลอหน้าสลอหลังเนาะบ่มี
บ่มีตอนนี้บ่มี
เงินเจ็ดหมื่นกับบ่มี
เจ็ดหมื่นมีมันบ่พอตอนนี้บ่พอ
กุญแจตู้กับเฮ็ดเสีย
กุญแจตู้ก็เฮ็ดเสีย
เว้าสลอหน้าสลอหลังเนาะปีนไปปีนมา
บ่ได้ปีนเอ้ยเจ้าเสื้อข่อยข่อยสิหาให้แน่นอนบ่โกงกันแล้วกัน
อีแพงสีเอ๋ย
จ๋าเหรอ
มึงฟังกูให้ดีเด้อ
ฟังว่า
คันกูบ่ได้เงินเจ็ดหมื่นหรือว่าสนดที่ดินเบี้ยเผาผีภายในมือนี่วันนี้เดี๋ยวนี้กูไม่กลับ
เอาคุณนะพ่อ
ไปหามา
เพิ่นพ่อใจแสดงว่าทีมเดียวกัน
เออ
สิเอาให้ได้
เออ
โพดโพ
ไปหามา
เอ้ยบัว
มื้อนี้วันนี้เดี๋ยวนี้
เอาเอาฟังข่อยข่อยสิเว้าอันนึงอันน้อสู่ฟัง
มามา
นั่งดีๆนะมึงจะหงายตุ่มลงหันเด้
ค่าหัวนั่นยี่สิบบาทเด้อ
ค่าหยังเกาะค่าหยังเกาะ
จ่ายมา ค่า ค่าหัว
คุณอรไทยพ่อใจหลายว่าซั่น
บ่แหกแบ่งร้อยให้แล้วบ่แม่บ่เป็นหยังก็มีให้แลกอยู่นี่ให้ย่างไป
โย ยายบัว
เออ
อันเงินโยมข่อยก็พอได้ล่ะล่ะข่อยอยากได้เงินพระ
ใส่ละพระบ่ลักหนีเมื่อนอนหรอบ่
ไปเทศมาก็หลายฟ้าหลายปีแล้วบ่เคยได้เงินแถมสุพรรณพระจักเที่ย
เออเพิ่นสิให้อยู่ดอก
อืมบัดนี้เงียนคำจะแถลงตานเอื้อยบัวบานมาเว้าคู่ใจแพงสีหอนบัววัวลมออกหูดังเออคือสีลมคมกระดานนะแล้วจึงออกปากต้านว่าใส่พี่ยิ่งโตปาติโทบ่เคยเห็นมาสร้างเป็นปันนี้มาถากทวงถามเอาหนีตามราวีก็กัดปล่อยมาหันฟ้อนฟอกค่อยผู้เป็นน้องสั่งบ่อายมาบ่สมเป็นเอื้อยอายผู้เกิดก่อนสอนคิดหาอิจฉาเฮ็ดตาเขียวมาเขียวเข็นผดเป็นหาย เลยบ่อายไทยบาน เอื้อยบัวบานสังบาบินมาทวงหนี้ทวงสินมีนประมาทอาฆาตน้องบ่ต้องทวนเบิ่งคดี เอื้อยบัวบานเอ้ยอย่าโวยไว้เว้าจูจีฟังแพงสีน้องสิกาว เรื่องเงินทองของข่าวอย่าเฝ้ามาจดขันแจ้งนะคอยขอแปลงแถลงสีไข่พาที ขอแต่ข้าเราเก่าบ่พอ แถมเป็นหนี้เพิ่นอ้อมบานงานแล้วจังแม่นสวย ให้เจ้าคิดเบิ่งด้วยคาตีนงัวตีนควายค่อยกล้าข้างติดเขาอยู่ ค่าแนวกินค่าตินหมู ค่าป่าทูค่าเส้นล่อนอีกหลายล้านถือคอยเส้นนะผงสุรสบ้านแม่ลาตีเจ้าไปเอาเจ้าไปจ่ายนะ
เฮ้ยกูเซ็นสื่อมึงเด้อ
ใครไปเอาคนนั้นไปจ่าย
กูเซ็นสื่อมึงกว่ามึงกันแหละไปจ่าย
กะสร้างแท่งสีพันษาขุนจะเส้นไว้
อีแพง
เออ
ให้กูถามเนี่ย
ว่า
อัน น้ำส้มอันน้ำโคกอันงานบุญมึงเหลือบ่
บ่ยัง
บ่ยัง
เออไม่ออกกินเบิดหรอก ข้าวรอดซองขนมเส้น หลายรายการบ่ท่านได้เอาไปจ่ายบ่สนาสนา โพดบ่หลายใจสื่อเห็นใจคอยแน่พี่เอ้ย อย่าเผาเกี่ยวคอยทอเว้ยให้หันใจก่อนจากวางแล้วนี่สินมองตางตั้งจังสิให้เจ้ารับรองหน้าคอยบอกโกงเอาละเนาะ ทานเว้ามากปากโป่งขอบอกบงเป็นทางการ เอื้อยบัวบานฟังเอาเด้อ
เออ
ขอเสนอแพงสีน้อง เย้ย
ว่าจังได
ข่อยมีข้อเสนอให้เจ้า
ว่าจัง
คันเจ้าอยากได้คักอยากได้แน่ข่อยมีข้อเสนอ
เออ เออ
อยากได้ลายให้ไปฟ้อง
ป้าทับ ป้าโถมึงฆ่ากูขึ้นลงขึ้นศาลแล้วมาติ
อยากได้ลายเชิญไปฟ้องเอาไม้สารมาโลดที ขันเจ้าเก่งอิลีแพงสีนางกาสิสู่บ่เคยยานว่าสำคุณ นะเชิญเจ้าขุดเชิญเจ้าคนหามาโลดกองหลักฐานนะไผเสียมาเป็นพยา นก็ให้หามาแม่ข่อยบอกแค่ขอเชิญได้เอาจังใดก็ให้ว่า สาดบันทึกมือปากกาก็บ่ได้เฮ็ดไว้จากไผแล้วเสียเสือคำอยากฟ้องไปฟ้องเลย
เออ
ศาสตร์ว่าพยานหลักฐานบันทึกบึกปากกาบ่มีเชิญเลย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 
เอ้ยมึงว่าบ่มีกูบ่มีหลักฐานพยานหรอวะจี
ใส่หลักฐานเจ้า
นี่เด้นั่งฟังเทศอยู่นี่เด้
ใส่เจ้าซี่เบิ้งไผจะเป็นพยานให้เจ้าเจ้าซี่เบิ้ง
ไผจะเป็นพยานนี่คอยยกมือขึ้นมาก็ดูนั่นผู้หนึ่ง
ใส่
ไม่ไงหลงนี่เด้
ใส่ใส่เจ้าว่าพี่น้องเจ้าเจ้าซี่เบิ้งใส่
นั่นเด้ พูดพี่น้องกู
เออสี่คนเท่านั้นล่ะ นอกนั้นพี่น้องกูเบิด
มึงหัวจักบ่เป็นอย่างเขาก็บ่ยกมืออีกจุ่มหนึ่ง
หัว เพราะว่าจุ่มนี่ยืมเงินพี่น้องคือกัน อืม
อันจุ่มบ่ยกมืออันจุ่มยืมเงินพี่น้องเนี่ยนะ
สิขอเว้าบอกย้ำซ้ำเติมเป็นหนสองข่อยบ่มีดอกเงินทองแต่บาทเดียวบ่มีจอย ขันบ่เสือคำของข่อยสิขอเพื่อเฮือสินให้เจ้าเบิ่งเครื่องตะลึงกะบ่ข้างตะตังเฟืองกำบ่มี แม่นสิเอามีดเจียวปืนคู่คมหิงเอากะสิเว้าอยู่คำเดิมว่าบ่มีอยู่คือเขา เรื่องเงินทองของเขาโบราณเฮาเพิ่นเว้าสอน ยาย
เออ
เคยได้ยินแน่บ่นอ
อืมมาจังได
เจ้าเกิดก่อนข่อยเจ้าเป็นเอี้ยข่อย เจ้าเคยได้ยินเฒ่าเก่าโบราณเว้าบ่เอี้ย
ไผว่า
ข่อยจำได้ตั้งแต่มาล่างแม่ป้ามายืมเงินอีแม่
เออ
เพิ่นว่าจังซี่ได้เอี้ย
ว่าจังได
โบราณเฮาเพิ่นเว้าซอเคยได้ยินแน่บ่นอ เพิ่นว่าจั่งซี่ได้พี่
ว่าจังได
เพิ่นว่าพี่และน้องยืมได้กะซ้ำขอเพิ่นว่าจั่งซี่แม่ยาย
ปากเด้อ ปากโถปากโถ
เพิ่นว่าอันเงินทองของเขาเพิ่นว่าพี่และน้องยืมได้กะซ้ำขอบ่เชื่อเจ้าถามนางเบิดตังอยู่นี่เพิ่นสิว่าคือข่อยบ่
ผู้ใดพามึงบอกมึงว่า
โอ้ยเขาก็ว่าเบิดเทียบเบิดแดนเป็นบ่ยา
แม่นว่าไม่ไง
เพิ่นว่าเงินทองของเขาพี่และน้องยืมได้กะซ้ำขอเพิ่นว่าแม่นบ่แม่ นาน
เออ
แม่
แม่นแม่นหรอวะ
เนี่ย
ได้เงินคืนบ่เนาะเจ็ดหมื่นข่อยมื้อนี้
ยาย
เฮ้อ
สิขอเว้าขอลองทิมสันฟังให้ดีเด้อเอื้อยพี่
เออ
เบียร์เผาผีกับหน้ามูลคอยเอาไปจำนองตั้งแต่ปีกายพูนตั้งแต่ปีกายพุ่น
มึงโกงกู มึงโกงกูอีแพงสิ
กูบ่ได้โกกลัวไปหมุน
มึงโกงกู
ยาย บ่ทันแล้ว
ผ่านแล้ว ยังกี่วัน
เงินทำบุญหายายเท่ายืมเจ้ามานั่นเจ็ด